สวัสดีครับ จากเพจอะไหล่คามิโอนะครับ วันนี้เราจะมา เอ่อสาธิตวิธีเปลี่ยนยางซีลฝาท้ายของ Isuzu คามิโอ นะครับ เราจะเริ่มกันแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ช่างเปลี่ยนให้นะครับอ่ะเริ่มได้เลยครับ วิธีเปลี่ยนง่ายๆนะครับ แค่มีสกรูไดงัดกิ๊บตัวเดียวนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ขั้นตอนนะฮะก็คือจะงัดกิ๊บตัวนี้ออกนะครับ ปกติตัวนี้จะมีสองตัวนะครับตัวกิ๊บนะฮะให้ช่างชี้ตำแหน่งให้ดูนะครับ จะมีตัวนี้หนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งคืออยู่ตรงนี้นะฮะจะมีสองข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับทำการถอด อ่ะหลังจากออกมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็จะเริ่มดึงออกแล้วนะครับ ดึงออกด้านบนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อ่ะครับบางคันมันแน่นไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันเก่า ดึงได้ออกมาอย่างนี้นะครับ อ่ะ หลังจากออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเช็ดทำความสะอาด ไอ้ตัวสีด้านบนก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี กาว สาม เอ็ม นะครับที่จะติดตรง นำผ้าบำบัดมาเช็ดให้สะอาดนะครับ นี่หลังจากเช็ดสะอาดแล้วนะครับ อันนี้เป็นช่างโต้งนะครับช่างบ้านๆนะครับ วิธีการใส่นะฮะเราจะเล็งด้านข้างตรงนี้นะครับ มาดูด้านข้างตรงนี้ให้เสมอก่อนนะครับนี่ ดูด้านข้างให้มันเสมอก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ ทั้งสองฝั่งนะครับ ห้ามนะครับ ห้ามใส่ข้างใดข้างหนึ่งแล้วไล่มานะครับ เดี๋ยวมันจะเกิน
มันติดนิดหน่อยก็งัดเอานะครับ อ่ะเล็งสองฝั่งให้ได้นะครับตรงที่ไหนนะต้องจับนี้เนี่ย เอาละอันนี้ตรงไหม อืมครับ อ่ะ ก็ถ้าขี้เกียจงัดก็จะถอดฝาท้ายก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัด ของของคนทำนะครับ ความจริงไม่ต้องถอดนะครับงัดเอาก็ได้ไม่ได้มีตัวมาช่วยกดเรานะครับหลังจากที่เหลี่ยมมันได้แล้วก็มาเฉลี่ยเท่านี้นะ เฉลี่ยมันเลย ต้องดูให้ดีนะครับตรงนี้ครับถ้าถ้าตั้งไม่เท่าเนี่ยทุกอย่างมันจะไม่สุดขอบนะครับ อย่างที่แจ้งไปเนี่ยครับ นะครับ จากได้ก็ตรงนี้ต้องต้องเล็งดีๆนะครับถ้าถ้ากดไม่เล็งเนี่ยเดี๋ยวมันจะเบี้ยวนะครับ อ่า ด้านขวาเรียบร้อยนะครับเรามาดูด้านซ้ายกันนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่กิ๊บกันครับผม ก็การใส่กิ๊บก็ไม่ต้องไปอะไรมากเล็งให้ตรงแล้วก็ เอาอะไรกระแทกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ถ้ากิ๊บไม่มีเนี่ยเราสามารถหาน็อตนะครับหาน็อตเกลียวปล่อยตัวสั้นๆนะครับมาใช้งานแทนได้ ซึ่งตัวมากส่วนมากตัวนี้กิ๊บจะหายกันเยอะนะครับ แต่ถ้าแนะนำนะครับถ้าใส่น็อตเกลียวปล่อยเนี่ยให้ใส่ตรงจุดนี้นะครับตัวนี้ให้ใช้กิ๊บเป็นเหมือนเดิม
เรียบร้อยเดี๋ยวจะลองปิดดูนะครับ แล้วลองปิดกระจกดูนะครับ แน่นเรียบร้อยนะฮะสวยงามนะครับเพียงเท่านี้นะครับ คามิโอของคุณก็จะไม่ดังแล้วครับ โอเคครับจบครับขอบคุณมากครับที่รับชม